เอออ่าว่ายอดโดย
โดยเอาขอบใจเด้อ
โดยได้
อ่าอันนี้ก็คือทางบ่โจ้
โดยอ่าเจ็บเลยแหละเนาะอืมนอนหลับไปได้เงินหมื่นเนาะนอนตื่นได้เงินแสนคือเพิ่นว่าแหละ
เอออันนี้ก็คือ อายุมั่นขวัญยืน
เจ้า
กันอวยพรก็บ่เก่งในทางสร้างก็ได้เฮ็ดเวียกก็เก่งอยู่แต่อวยพรบ่อยากค่อยเป็นปานใดทางว่าก็ได้
โดยอ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
มีแต่ว่าสุดท้ายก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเอื้อยอ้ายที่ว่าให้โบนัสมาเนี่ยก็ได้
อ่ะพี่น้องไอ้บัดนี้ มาพบมาพ้อกันตอนนี้ สำเร็จเรียบร้อย หรือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์พี่น้องเลยเนาะ กะสบายดีเด้อสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนะวัวทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ ยังอยู่เฮือนน้องเมย์อยู่พี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้ทางสร้างเฮา ทาสีเก็บสีทั้งนอกทั้งในสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ามื้อนี้หลังจากทาสีติดกะโหลแล้ว ทางเอื้อยเนาะ ก็เลยให้ มาแบบให้กำลังใจทั้งสร้าง ให้กำลังใจพี่น้อง เพราะว่าทางเพิ่นสำเร็จไปแล้วก็เลยสิให้ สร้างผู้ที่เพิ่นทาสีหรือติดกะโหลนั่นแหละเพราะว่าทางสร้างเฮานี่ก็แบบว่า ทาสีก็ถือว่า ละเอียด ติดกะโหลหรือว่าละเอียดถือใจทางผู้รักผู้ใหญ่อันนี้ทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็เลยว่า อ่ะให้เป็นกำลังใจทางสร้างเด้อว่าซั่นอาจารย์ใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ให้กำลังใจสบุญมาโดยตลอดเด้อที่ลืมบ่ได้ก็ขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยทางอ้าย ขอบคุณขอบคุณเพิ่นสุขุสุคนนั่นแหละที่ซอยกันเฮ็ดจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะวันนี้ทางสบุญก็สิไปอัปเดตรอบๆให้เบิ่งแต่จังสิมอบอ่า ทางกำลังใจให้ทางทีมงานสร้างเพิ่นเนาะทางใดนั่นกะว่าสิมีภายแน่ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกลับกล้องมาบาดนี้ มาเบิ่งกันให้คักๆเบิ่งให้ ละเอียด ว่าสีจบสีงามจำใดถ้าว่าในคลิปนี้ทางสบุญมาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ว้าเตอเหยาะเอ้ยสุดเนียนงาม งามคักอีหลีสำเร็จเรียบร้อยบ่บัดนี้ แบบบ่ได้มาอีกเลย สมบูรณ์เลย ว้า คืองามอีหลีรอบ่เหยาะเด้ เรียบร้อยเรียบร้อยทางบ่โจ้มาอยู่บ่มานี่
ไป เนี่ย
เทพื้นบ่ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เทพื้นเฮือนแม่อุตสา แต่ทางให้สร้างรถเพิ่นอยู่เฮือนเสาฝน โอ้เบิ่งเลาะเบิ่งรอบๆกัน คักกะลีนี่ โอ้ มองเห็นไกลเลยนะพ่อยอดเอ้ย จั๊วะเลย แนมบ่เบื่อบ่นายเลยเห็นไหม สิเลาะเบิ่งรอบๆนะมื้อเช้านี่เอาถ่ายลงไปนะบ่ทันได้เละแล้วดอกหาก็แล้วข้างนี้ ในที่สุดก็สำเร็จจนได้พี่น้องเอ้ย ถือว่า จบสมบูรณ์ เรียบร้อยเบิ่งใกล้ๆสีมันก็งาม บ่ สิพาเลาะเบิ่ง อัปเดตเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งคักๆเปิดทางผู้ใหญ่เพิ่นโอ้ นี่เบิ่งคักๆในเด้อ ก็สิเป็นคัก อันนี้ทางเฮาก็ เอาตาม แบบที่ว่าเฮือน งามหลายคือจังเลยเนาะ อืมสบายดีไฟนี่เปิดไว้สิทั้งกลางเว้นกลางคืนเลยเพราะ ปิดไว้ทางนอก เปิดเปิดปิดตรงนี้ อืม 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 ปัดแล้วบ่ทางในเฮือนน่ะ ฮะสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดได้บัดนี้ ทำความสะอาดสะอ้านได้ เฮือนสิแล้วแล้วเป็นจะได้คือหงอยเงาแท้ ฮะ น้องมีคนเก่าไปไส ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากเห็นคนตะกี้นะเจ้ารู้จักเพิ่นอยู่บ่ ตอนนี้คือบ่คือเก่าได้เพิ่นว่า หืม เข้าไปเบิ่งคลิปตัวเองเก่าๆกับใหม่ๆนี่เด้อ อันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นฝากถามมาเด้นี่บ่แม่นแม่บุญเว้าเองได้ เออเป็นคือเป็นเม่อๆลอยๆเพิ่นว่า เออเป็นจังใดบุเพิ่นว่าคือบ่คือแตะกี้เพิ่นว่า เฮ็ดเม่อๆลอยๆแบบผิดปกติแท้เพิ่นน่ะสงสัย มีหยังก็บอกเด้อ จะผิดปกติ หึ คือหม่องใดแม่เบิ่งก็บ่ได้คือ ฮะ สังเกตเบิ่งอยู่ว่าข่อยสังเกตอยู่ได้ เพิ่นบ่ทันแห้งได้ไปนั่งอ่ะมันค่ามันติดส่งได้
โอ้ยมันสิลายเด้อ
เออ ก็ไปปัดกวาดทางในผู้เพิ่นบ่ได้มาอีกก็ได้บัดนี้มันแล้วบ่ได้อันนี้ก็เอาน้ำฉีดล้างออกเด้ออันนี้นี่
ดูเลย
เดี๋ยวนี้น่ะเป็นแต่โดยเดี๋ยวนี้ อย่างอื่นบ่เป็นเลยเดี๋ยวนี้ ไปเด้ทางไอ้สร้างเฮาเนาะมื้อนี้สิมีเอ่อ รางวัลให้ได้มื้อนี้ว่ายอด
มีได้
แม่น ทาสีติดกะโหลแล้วเด้อเด้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิมีรางวัลมอบให้ทั้ง ประมาณที่ว่ามาเฮ็ดนำกันแหละประมาณสามคนว่าซั่น ทั้งบ่าวโจ้แหน่ทั้งไอ้สร้างรถแหน่ว่าซั่นเนาะ อ่าเห็นเพิ่นเห็นเฮ็ดงามแล้วเพิ่นก็เลยให้กำลังใจเพิ่นว่า โอ้โอ้ สมมันเฮือนงามต้องเจ้าของเฮือนได้เนาะให้เนาะ
แม่น
<laughs> ต้องเจ้าของเฮือนได้มาอันให้นี่บ่แม่นผู้ใหญ่ได้ โอ้ยเบิ่งมุมใดก็งามพี่น้องเอ้ย เบิ่งมุมใดก็งาม เบิ่งไปสิแฮ่งคัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ งามเรียบร้อยวันนี้ถือว่าจบสมบูรณ์ได้บาดนี้พี่น้องเลย สำเร็จไปแล้วนี่ป้าดเด้อ สิแม่นคักแม่นแน่เนาะ เดี๋ยวสิเลื่อนรถอันนี้ออกก่อน รถออกไปแห้งแจ่ม แม่นคักแม่นแน่ โอ้ย โอ้ ลำเบิ่งตรงนี้ เป็นจังใดก็งาม แต่ว่ามันสิวุบวาบจังหน่อยเพราะว่า มันบ่แจ่มนะเนี่ย ทางกันยอดละหาก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย คักคักคัก เอาน้ำมาล้างอันนี้ออก ตื่นเช้ามาให้เพิ่นเอาน้ำมาสี ล้างอันนี้คัดออกให้มันสะอาดสะอ้าน ข้างในมันล้างมันนานแห้งล้างตัวนี้แค่นี้ สีออก ขั้นใดขั้นล่างทางในเฮือนก็ถูเอา นี่มาล้างออกมืออื่นนี่ ให้เพิ่นล้าง ตื่นเช้าตื่นนอนมาแล้วล้าง ถือว่าคัก เมื่ออื่นเช้าแล้วเอาน้ำล้างเด้อทางหน้านี่เด้อฉีดล้างปัดออก ทางในเลยถูเอา เพราะว่าทางนี่มัน ล้างออกก่อนทางนอก
รู้เหมือนเรื่องเรื่องแบบนี้กัน
อืม ถูไปเดี๋ยวมันก็เกลี้ยงเอง ผูกถูกผูกที่น้ำขันเจ้าน่ะใส่ถุงยางเมี่ยนตู้ผูก ขันนั่นก็เอาออกจากพื้นฮะ ได้ยินอยู่บ่ เสียแล้วบ่ค่าไฟแม่หมวยก็ได้เสียค่าไฟแล้ว หึ เห็นบ่คนมาเก็บค่าไฟ
อืม
บ่แม่นบ่อยู่เฮือนบ่แม่หมวยแล้วคือได้เสียจ้ะ
เราอยู่เรือนอยู่
อยู่เฮือนอยู่ในเฮือนบ่จัก
บ่ เราอยู่กระตุกหม้องกระตุกนะ
บ่แม่นมื้อนี้ได้เราเพิ่นมาเก็บแต่เดือนหลังพู้
โดย เห็นอยู่เพิ่นก็แนมอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้ จอดบ่ได้อิหยัง
มื้อสามมื้อดีสี่มื้อซื่นปานดอกไม้บ่รดน้ำเอาซื่อ เอิ้นทางให้สร้างเพิ่นมานี่เด้อเนาะ
รถ
อ่า
โอเค
มาพี่แน่เด้อ ฮะ <laughs> เออสั้นแล้วตะเกาหรือว่าสิให้บ่ยอดผู้เดียวบ่ <laughs> ฮะ ผู้เดียวฮับก็ได้ใบเดียวเลย <laughs> บ่ยอดเอาผู้เดียวเลย มันติดนะเนี่ย
เออมันติด โลหยามันก็คือกันนั่นแหละนั่น
อืมได้จังน้องมันอยู่ซื่อๆมันคอยหา
เอาอัน
แคะหาหยังออกดอกอืม
อันครับก็ได้อันหอย
แนวใดมันสิออกเฮาก็คอยเฮ็ดเอาเฮือนเฮา อยากได้งามก็เฮ็ดเอาอยากได้ขี้ร้ายก็เอาน้ำมันลิ้นมาถอกใส่ เฮ็ดให้ เฮ้ยยังไง เออมื้อนี้เห็นหน้าแดดออกมาแน่ตอนเลย
ไปมันแดด
อืม ต้นไหนบ่ได้ท่าเจ้ามื้อนี้ ต้นละพอแห้ง
โทรถามเพิ่นไปอยู่บ่เวียก
<laughs>
มันเงี้ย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 
เออแย่ๆอยู่เตียงดูบ่คักแล้วเนาะ
ก็คือว่าถ้าเพิ่นทาสีก็สิไปได้พื้นนี่ว่า
อืมพื้นเพิ่นแล้วบ่มื้อนี้บ่แล้วก็จักหน่อยอะเนาะ ล่างนี่ก็ออกยากเลยไปเนาะบ่เนาะ
เออ ถ้าตัวสีขาวน่ะออกง่าย
เออสีขาวออกง่าย
มันฟูออกตัวนี้มันสี
จะเปิดน้ำใจให้ได้บ่ทางนี้
นะ ล่างไงเด้มันหักทำนี่แหละออกไปทำนี่แหละครับเทื่อนึง
เซไว้เซไว้มันออกอยู่หรือว่าล่ะ
ออกง่ายอยู่ดอกครับมันอยู่ทางในเนี่ยนะตัวตัวนี้ในปากก็อย่างเงี้ย
อืม อืม
ออกกี่ดอกเมื่อเลย ก็ยังอะไรอยู่
เฮ้ยคืออัดแน่นคักแท้เจ้าก็ได้ จับเด้อมันถึกฝาอันอยู่บ่ โอ้นี่
ปลาเทกันเบิดแหละ
อ่านี่ แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้ล้างไว้ใส่
เริ่มแล้วบ่
ได้แล้วเรียบร้อยล่ะ ฮะ
อาคือคือบ่วะ
งามอยู่ งามสำนี้แหละ ก็แม่นเฮาน่ะ
มันคือใช้คือเนาะ
ฮะ
มันคือเนาะ
เออบ่คือไผแล้วบ่มีไผคือ ดีใจเด้เฮือนงามแบบนี้ ทางบ่โจ้แน่บ่โจ้เพิ่นค่านั่นแล้วก็เลยสีนั่นเลย ไป อันนี้สร้างเพิ่นก็ได้พร้อมนะบ่พร้อมสิรับเลยบ่รางวัลนี่
รางวัลครับมาเจอรางวัล
บ่เมื่อยก็มีแห้งแน่เนาะ
ครับผู้มือโอ้
เฮ้ยจะครับกูมือ เอาจังซี่ซะจ้ะมือสิบพัน
ถ้ามันมีรางวัลเหรอโอ้มีดีใจไปโลด
มีแห้งแน่เนาะ
เงี้ยงโลดโอ้รางวัล้ยังเด้วะ
เอ ย ไปไปซะ <sighs> อ่ามานั่งถ่าใส่ไล่อยู่นี่
นี่เรามีข่าวดีเนาะ
<laughs> มีอะไรก็อยากมานั่งนี่แล้วติ
มีข่าวดีอยู่เฮ็ดเวียกอยู่กับป้าวิป้ามาก่อนแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วแล้วบ่ห้องพื้นทั้งนะ
แล้วแล้ว
เอายับเข้าไปซะ
แล้วแล้ว
อ่าเน็บจิตถุงเจ้าค่ะ
เหลือตั้งแต่นั่นแหละ
เอ
วงหนึ่งก็ได้
อ ได้ก็บ่อยากดังได้บ่คือของบ่คือตัวนั้นได้
บ่
ตัวนี้มันบ่คุยจากของปลอมจังหน่อย <laughs> แม่นแม่นบ่แม่นเกรด
บ่บ่แม่นของเกรดเอบ่
เอ นี่ประมาณอิหยังแหละระดับสามระดับสี่ไปนะมันนั่นแหละ
เออ จะจะพันนั่นคู่หนึ่ง
สามแสนปลาย
เออสมควรอยู่ก็ได้
ก็ใครกลัวบ่มีอยู่
แม่น ตัวซื้อน้ำบรินั่น นั่นแหละ
แม่นตายแล้วตัวนั้นได้ปีนึงนะอันเบาเตียงแล้วสั่งให้นะ
ตายแล้ว อ่า อืม
พอดีฮอดขวบตายก็เลาะ ใส่มาเดินเติบอยู่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ก็เลยว่าเงินบ่พอก็เลยว่าเอาตัวนี้มาใส่ก่อนว่ะ
บ่แก้ไขเนาะ
แม่นพอแก้ไข ใครกลัวบ่มี
อืมขายก่อนพยาบาลบ่ได้ใช้ไม้ได้
ว่าซั่นซะ แม่นอยู่หักบัตรบัตรลืมเปิดก็พอชลบอยู่แล้วเนาะ <laughs> บ่มีเสียงเด้จ้ะ
เออ ตอนนั้นก็ครับอู้บ่มีเสียงว่ะเนาะ
เออ เออ อ่ามื้อนี้เนาะจบแล้วบัดนี้ทางเรือนน้องมี ถือว่าปิดจบเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลย อ่าหรือว่าจบสมบูรณ์นั่นแหละเพิ่นมาทาขอบทาหยังให้สำเร็จเสร็จสิ้นแหละทั้งกระเบื้องกะโล สีกระเบื้องกะเรืออยู่สองแก๊ส สีกะเรืออันละเล็กละหน่อยอันละถ้วยละบ่วง <laughs> เออ
<laughs>
คือว่ามื้อนี้ก็
เออเอาไว้เก็บหันเก็บนี่เด้ตอนนั้นต่อไปมันเปื้อนมันยังกัน
แม่น แม่น
เอาได้ยอดใส่
คือว่ามื้อนี้ก็ ถือว่าสำเร็จทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยฝากแบบ รางวัลหรือว่าโบนัสนี่แหละให้เนาะ ก็ให้มาว่า
อืม
มาอยู่นำกันนี่สามคนว่าซั่นเพิ่นก็เลย
โดย
ให้สามใบ นี่แหละอ่ะ <laughs> เออเอาว่ายอดโดย
โดยเอาขอบใจเด้อ
โดยได้
อ่าอันนี้ก็คือทางบ่โจ้
โดยอ่าจะได้
เอออันนี้ก็คือทางเอ้ยน้อยกับไอ้งวนเพิ่นเนาะเพิ่น
อื
ฝากรางวัลให้ทางสร้างนี่เด้อเพิ่นว่าเป็นกำลังใจเพิ่นว่า
ม กำลังใจเนาะ
แม่นกำลังใจสร้าง
พอได้ใส่น้ำมูกน้ำมัน
โดยพอได้ให้เติมน้ำมันน้ำมันนี่แหละทางสร้างก็ ดีใจนำเฮาก็ได้ให้อันนี้เพิ่น เนาะดีใจอยู่บ่บ่ยอด
ดีใจโดยดีใจแต่เนาะ
ดีใจแหล้ว <laughs> อยากให้มีคู่มือ
<laughs>
<laughs> มีกูมือว่า
โอ้ก็
โดย
มีหยังหลายก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ก็
นั่นแหละ
อ้าวแข็งแรงก็แข็งแรงไปแหละเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนอนหลับก็ได้เงินหมื่นเนาะนอนตื่นได้เงินแสนคือเพิ่นว่าแหละ
อายุมั่นขวัญยืน
เจ้า
กันอวยพรก็บ่เก่งในทางสร้างก็ได้เฮ็ดเวียกก็เก่งอยู่แต่อวยพรบ่อยากค่อยเป็นปานใดจังว่าก็ได้
โดย บ่เป็นหยังเนาะ
มีแต่ว่าสุดท้ายก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อเอื้อยอ้ายที่ว่าให้โบนัสมาเนี่ยก็ได้ ทางสร้างก็ได้รับแล้วนะ คนละห้าร้อยบาทเอาสาธุเอา
โดย
สาธุ
โดยเนาะค่ะดีใจนำทางสร้างเฮาก็ได้
โดย
เลย
เพิ่นให้มาแบบนี้ มาให้เด้อเพราะเป็นกำลังใจว่าทาสีมันก็เหม็นแล้วว่ะ
อืม
มันผู้บ่ถูกทาสก็คือเว้าอันนั้นเนาะ
โดย
แต่เฮาก็ยังจนออกกินกาแฟย้อน <laughs> เป็นนอน
<laughs>
ออกกินกาแฟจะเป็นว่าถือกินซีบ่วะ
ก็ดี ก็ดีได้ได้ออกกระเพก็ได้ใช่ว่า
บ่ได้กินเลยได้รถวันนี้
แน่ ถือว่ามีผลดีอยู่เด้อบัดนี้
แม่นเศร้าเลยเลยสิบ่กินบัดก็ปกติได้หัวก็แต่ก่อนบ่ได้กินนี่
ก็ถึงว่าลดต้นทุนไปหลายเติบแล้วนี่ <laughs> แต่ละมื้อเนาะ
แต่ก่อนสิออกแต่บ้านนี่ต้องกินถ้าบ่กินเจ็บหัวบัดนี้
แน่ โดย
ก็เลยบ่ได้กินมาก็แต่ว่าทาสีมาแล้วก็แบบ บ่ได้กินเลยมื้อนี้
ข้อยก็บ่ได้กินโดนน่ะอันกาแฟก็บ่ได้กินโดนแล้ว
เห็นบ่ นั่นแหละสิพยายามออกแบบว่าข้าวเฮาคืออยากโดนๆแล้วก็คิดอยากจังสิกินจังซี่นะ
บ่ได้กินกาแฟไปกินอันนั้นกินนมเด้ยามมื้อเช้าข้อยไปกินนมนมไวตามิลตัวเป็นแก้วเลย
อืม อืม
ตอนนี้
ช่วงช่วงนี้แบบว่าบ่ได้กินกาแฟเลย
ตอนนี้กินคู่มื้อเลยนะ
กินข้าวบ่นี่ตื่นมาแล้วอยากข้าวโลดเฮานะ
แต่ข้าวบ่ได้เคยกินจักเทื่อแต่ว่าเป็นแนวใด
อยากได้ตื่นมาโอ๊ยคืออยากข้าวแท้มื้อนี้นะ บัดแต่กินกาแฟจนสิบโมงจังอยากข้าวนะ อันนี้รู้สึกว่ากินข้าวแซ่บ มื้ออันแรกเนาะบ่ได้กินกลางคืนมาหั่นอู้ยหัวจนสิระเบิด <laughs> นอนจนสิบ่อยากหลับแบบว่ามันหมุนหั้นนะ
โดย
บัดตื่นมามื้อใหม่มาก็ปกติโอ้ยเช้าแล้ววันนี้ว่าบ่กินเนี่ย นะบัดนี้ทางอ้ายเพิ่นก็ หรือว่าจังใดก็พูดแหละเฮาก็ได้อุปกรณ์นี่หยังก็เรื่องวัดเรื่องว่าเฮาก็จัง บ้ากันเนาะ
โอ้ยังอีโดนเติบอยู่ดอกว่านะเพื่อจะเก็บตกแถวนี้
อืม คันคันเรื่องบล็อกนี่ก็ประมาณพันบ่อ้าย
ประมาณพันนะ
พันก่อนเนาะ
โดย
ปูนนี่ก็เฮาก็สิเอาไปตามขั้นตามตอนแหละ
ตั้งเป็น ตอนเฉพาะมีแต่แอลมีแต่อันนั้นซื่อๆประมาณ สิบไปสอบนี่แหละ
ก็มาท่าเนาะตาม
อันเฉพาะในแอลเด้เฉพาะแอลก่อนเอาไว้ตามตาม
เฮาก็เอาตามศรัทธาตามศรัทธาผู้ใหญ่เพิ่น
ตามน่ะก่อนว่าเอาบ่พอมันสิคนไปบาทเดียวตอนผัดบ่มีมุงเมียมันสิแข็งอีก
แม่นแม่นแม่น ตามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นสิมาแบบใดมาฮอดไสเฮาก็ได้ตอนนี้หาก็ได้แต่เช้าครับเพิ่นก็ถามอยู่ว่าค่าสร้างนี่แบบใดเพิ่นว่านะเพิ่นก็ถามมา
โดย
อืม ก่อขึ้นก็สิบ่สูงส่ำเฮือนน้องมีปานใดดอก เพิ่นก็ฝากถามมาอยู่ว่าแบบใด
เอาจะ จะก้อนนึงบ่เอาสูงก็ได้
เอาก็ขึ้นประมาณ
ก่อนหนึ่งสองก่อนสองก่อน
ก้อน ก้อนหนึ่งอันนี้มันสองก้อนสามก้อนทางนี้เนาะสามก้อนทางหน้าทำทำมันทุก
สองก้อน บ่อันอันนี้นะซองแต่เทเทนั่นขึ้นเด้
เพื่อนตะผล
เทคานขึ้นทั้งรูปเด้ก็เลยสูงขึ้นตัวนี้
เลย
เพราะว่า
เดี๋ยวสองก่อนตัวนี้
สองก้อน
สองก้อนสองก้อนเบิดนะเนี่ย
เพื่อนแม่มวยนี่สามก้อนน้อย
มันจะเพื่อน ในมวย
สามก้อนน้อย
ก้อนน้อยตัวนี้นี่สองคันก้อน
สองทางหน้าแต่ตัวนี้ทางหน้าทางหน้านี่สามเนี่ย
สามเพราะว่าทางมันค่อยเนาะ
มันลุบเด้ทางมันลุบทางนี้
และเฮาก็ถ้าได้ศรัทธามาอีกก็จังสิสร้างมาเพราะว่าเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็ยังค้างานหลายอยู่ช่วงนี้
เลย โอ้ยังหลายอยู่นะ
แม่นยังเฮือนน้องเตี้ยเฮือนน้องสมโอ เฉพาะขึ้นโค้งเนาะ
แม่น
บัดอันนี้เก็บ
เก็บ
ตกแถวนี้อีก
เก็บนี่ก็เฮือน ในอุตสาหกันยัง
อืม
ปกติซื้อสีซื้อหยังมาให้แล้วนะก็ได้
โอ้แม่นบ่
เทแล้วถือว่า
ทาสีเลย
เทสีเลยนี่เข้าบ้านทาสีเลยเนี่ย ในบ้านมันซื้อมาเมียนอะไรเด้
อืม แล้วไอเป็นหลังหับเงินหับหยังจังไปตัวนี้เนาะให้มันแล้วเป็นหลังก่อน
แม่นเพิ่นก็ถามอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเฮือนน้องเตี้ยคือบ่ได้โอ้ยแล้วเฮือนหนูได้ว่า
โอ้
แม่อุตสาคนเด้อพวกเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นก็
แม่น
เทพื้นก็บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะทางนั้นก็
มื้ออื่นว่าละมื้อนี้คือสิบ่แล้วมื้อนี้เพราะว่าหินก็เบิดแล้ว
อืมต้องรอ
หินทรายเบิด
รอหินทรายฝนตกแล้วเนาะมายาก
แม่น ถึงมัน มีก็บ่บ่แล้วมื้อนี้
นี่ก็บ่แล้วก็เพราะว่ามันค่ำเด้เนาะ
แม่น
สองหมื่นนี้เลยอ่ะ
ต้องสองมื้อ
ค่ำ ถ้าใครอยู่ที่พุ่นก็มีสามคน
สามคน
คือเจ้านี่ก็สิพากันไป นี่เพื่อนสักคนนี่มันนี่
นั่นแหละ แม่นเก็บสีเก็บสางนั่นแหละ
ทางวันยอดนี่ก็สิเอาเป็นสร้างซีเด้ <laughs> เนาะ อ่าซะจังใดก็ดีใจนำมีแต่มีหยังก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเฮาก็พุ่นแหละ
โดย โดย
อยู่นี่ก็แล้วแล้วก็จักสิสิไปไสแล้วบัดนี้
ก็สิไปดอนได้แล้วบัดนี้เด้
แม่จักสิไปทางใดแล้ว เอฟ ซี ว่าโอ้มาแต่นี่บ่บ่ไปทางใหม่บ่ว่าอ้าวสำเร็จแล้วแม่ก็สิได้ไปอยู่ดอกอยู่นี่ก็มาอยู่ก็
อ่า
อาจสิบ่ได้มาคุมื้อคือเก่าเนาะลางเทื่อก็มา
แม่น
อืมเพราะว่าเฮาก็เข้าวัดนี่ก็ผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แล้ว แต่ช่วงนี้หน้าฝนไปทางใดก็ยากให้รถเด้
โดย
ย่าน
ลำบากนะ
ย่านย่านนำทางก็แม่นเพราะว่าตามที่เมื่อนำทางน่ะอุบัติเหตุเห็นทุกมื้อ รถเจือกรถหยังแบบรถจักรรถหยังนั่นแหละฝนตก
เอาทางทางไกลเนี่ยเนาะ
แม่นเดินทางเดินทางไกล เมื่อไชโนเมื่อนั้นก็เห็นค่ามองโอ้ยยังเป็นตาย้านนะ ได้คิดย้านไปนำ ก็เลยคอยไปคอยมาช่วงนี้เมื่อไป มาเช้าเมื่อเว้นว่าเช้าเช้าได้สิบโมง
ว่าเมื่อเว้นกับบ่เว้นแล้วเมื่อฮอดกันห้าหกโมงเนาะ
เมื่อฮอดแม่นเมื่อฮอดซิโนนี่คันออกพี่สี่ฮอดซิโนนี่ห้าฮอดเฮือนนี่หก
นี่
สองชั่วโมงแล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้ขับรถไวเฮาคอย
แม่น
บ่ขับไวมุ ย่าน
เที่ยวคุมื้อก็สิบ่ไกลบ่ได้หรอกเนาะเที่ยวคุมื้อ
แม่นก็บ่ไกลปานใดก็พอไปพอมาอยู่
ไม่ไกล ทางมันสั่นทางสามโลวะเที่ยวกู
เฮ้
เนาะแม่นเฮาเที่ยวคุมื้อมันก็ตามบ่ตายหยังเฮาเที่ยวไปหน้าแหละ
แม่นแม่นก็บ่ไกลปานใด
มันหลึงเนาะ
อืมลืมแหละ
ก็บ่ไกลปานใด
ใกล้กว่าไปทางบ้านดงมะเงี้ยวได้ตามที่เที่ยวลงมานี่
แม่นบ่ แม่น
ไปดงมะเงี้ยวมันสิวิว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 ฮอดนาทรายกับกิ้วไปพุ่นอีก ลงมานี่นะซ้ำนาทรายดิมากะซ้ำสิโนมานี่ มันอยู่ใกล้บัดนั่นนาทรายไปพุ่นอีกก็ไกลเติบบัดนี้ ปีกายนี่บ่เที่ยวทั้งพุ่นเบิดปีปีนี้เที่ยวทั้งพี่เบิดปีบัดนี้ นะสาจังใดก็ขอบใจเด้อเนาะเนาะให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเดี๋ยวมีหยังก็จะแจ้งกันอีกเทื่อนึงเด้อ
หกเดือนโด ย อ่า โดยโดยโดยเอา
เด้ อ
บ่ขอบใจหลายๆ
เด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วเสร็จสมบูรณ์ คือว่าเฮากระจาย โบนัสให้ทางสร้างสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งเบิดกับพันห้าพี่น้องเอ้ย อ่าให้คนละห้าร้อย แล้วก็แต่เพิ่นสิไปแบ่งทีมงานเพิ่นจังใดก็แล้วแต่เนาะผู้ใหญ่เพิ่นให้มาแบบนี้ทางสบุญก็ได้ อ่ะงามบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะอาจังใดสำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย สำเร็จไปแล้ว พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนเนาะถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ทางสบุญเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสำบายดี